ปวดเมื่อยตรงไหน อย่าปล่อยไว้มันทรมาน เดินตรงมายังหน่วยประชาสัมพันธ์ของเราใช้ยาหม่องดำทาครู่เดียว
ใส่ลม
เดี๋ยวเดินสบาย บางคนนั่งได้แต่ลุกไม่ไหว นั่งก็โอยลุกก็โอยลุกนั่งลำบาก มันทรมาน บางคนอาจจะล้ม อย่าให้ล้มได้ เด็กล้มกับผู้ใหญ่ล้มไม่เหมือนกัน เด็กล้มเจ็บเดียวเดียว ผู้ใหญ่ล้มเจ็บเป็นปี บางคนล้มครั้งเดียวกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบางคนโชคร้ายถึงกับเสียชีวิตไปเลย ถ้าเป็นดังที่กล่าวมา ขอเชิญพี่น้องทุกท่านมาทดสอบ ลองทานของฟรีรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ เพื่อนพ่อค้าแม่ขายบางคนเราทำงานบ้านทำงานเย็น
เออเอร้อย
ไอ้นี่มันมา
นี่มันขี่สนุกนะตรงนี้นะ
ไปขี่หนุกสุดแล้วนะ
เออ
ทำได้รถมึงเละๆเทะๆเลย
โอ้แม่งไม่
ขี่ได้ไงวะมาก่อนเลย
ขี่ไปถึงไหนวะเนี่ย
ไอ้รถมึงขี่ไปโดนอะไรวะมะพร้าวร่วงใส่ใช่ไหมวะ
จะ เออ
แล้วสุดท้ายมึงขี่ไปชนใครไม่รู้
เออขี่จนใครไม่รู้เลย <laughs> เอ้ยขี่เด็กเรียนเนี่ยปัญญาอ่อนนะ
เออไปเรียนใช่ไหมไปเรียนใช่ไหม
เออ
แม่ก็ไม่มีตังค์จ่ายด้วย ไอ้ตอนนั้นรถไปไหนยกรถให้หลวงเลยใช่ป่าวะ หรือว่าไม่ใช่วะเอ้ารถกลับมานี่
เอารถกลับไปรถก็ยังอยู่มั้ง อยู่ปะวะ อยู่
ไม่ได้เลย
คอนไฟฟ้า
เหมือนฝนจะมาแล้ว
มา แต่ฝนมาหลบลง
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูไฟก่อน ดูดิไฟอย่างนี้มันใช้ยังไง
เออ นี่อันละ100ใส่ตรงศาลาก็ได้นะ
มันแรงไหม